สวัสดีนะครับนี่ก็ผม Phoom pak ฮะวันนี้ผมจะมา รีวิวมอด ของแหวนเวทมนต์ฮะผมขออภัยด้วยฮะถ้ามีเสียงรบกวนนะครับเพราะเป็นญาติผมเขากำลังดูหนังกันอยู่นะฮะ โอเคฮะผม จะรีบมาบอกนะโอเคฮะไปเริ่มนะ เนี่ยเราจะมาดูตั้งแหวนเลยฮะเห็นฮะ
ฮะ
มันเอาไว้กันนะ
ไม่ได้อยู่คนเดียวตะกี้เห็นไหมว่ามีสองคน
ไปอย่างนี้นะ ฮะฟองน้ำแต่ถ้าถืออันนี้ไว้ฟองน้ำมันจะไม่ลดสามารถอยู่ใต้น้ำได้ตลอดเลยนะ ส่วนอีกอันหนึ่งนะ โอ้ย
อะไรวะไม่ได้ดู
มันออกไปเข้าห้องน้ำ
แล้ว
อ๋อ
มันไม่ได้อยู่คนเดียว
เนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้ กระโดดไม่ค่อยขึ้นเลยอะ ส่วนอันนี้นะ เป็นหัวใจฮะแหวนหัวใจหัวใจเพิ่ม นี่แหวนตาสว่าง อันนี้แหวนหายตัวนะฮะ แหวนมัน ก็มีแค่นี้นะฮะ ส่วนอันนี้ก็ทนไฟฮะ โอ้ ตะวันเริ่มมืดแล้วฮะ ผม เดี๋ยว
ตัวเนาะ วางจากลง
เพราะว่าปรับเป็นเช้าเหมือนเดิมดีกว่า โห ยังโหดเลยฮะ ผมว่าผมเอาลาวาไว้ดีกว่า ต้องวางลาวาไว้นะครับ ลาวาไหนวะ
น้ำเย็น
เคก็
แม่งแปรงฟันจิ๊บจิ๊บสองทีมันล้างปากแล้ว
ลาวา ลาวาลาวาอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย อ้าวลาวาไหนวะ ผมหาลาวาไม่เจอฮะ
ไอหมอกนี่หว่า
โอ้ใช้อันนี้ดีกว่า โอ้เอาอันเดียวดีกว่า โอเค ค่ะเข้าไปจะร้อนนะแต่ถือแหวนนี้ไว้จะไม่เป็นไรนะ แถมเลือดมันก็จะเพิ่มด้วย เนี่ยมันก็เป็นแหวนที่ดี นะเวลาตกแล้วฮะอ๋อจุ๊งนะเลือดจะไม่ลดเลยนะ อันนี้มันก็ดีไปอย่าง แต่แหวนนี้ มันมองเห็นฮะก็จริงฮะแต่กระโดดลงไปปุ๊บ นี่ฮะเห็นหมดเลยฮะ สว่างดีแพบ ผมก็ชอบนะ ตาสว่างนะแหวนถือแล้วตาสว่าง
หมอก
นี่ฮะ
เออ
เครื่องหนอันนะ
ไอหมอก
แนะนำว่าคุณจะใช้นะ มันทำให้เดินอืดมากเลย ฟาดก็ฟาดกากเหมือนเดิมฮะ ไม่รู้จะให้ไว้ทำไมนะแหวนวงเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันอาจซ่อมได้
เดินโคตรอืดเลยนะ ก็จะเดินไปถึงโพสต์ใช้ดาบไดมอนด์ครั้งเดียวเลย ส่วนนี้พอใจนะ เครือตายลาวานี่มันโหดเกิน ขึ้นเก็บของกันนะ อ่ะแหวนผมหายไปไหนหมด
ออกไปตรงข้างนอกเลยไฟ
แหวนแค่นี้ อ่ะ แหวนผมหายไปไหนหมด ผมก็ ถ้าใครอยากเล่นก็ไปดูวิธีลงนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะโอเคฮะวิธีการลงก็ เข้าไปที่ ES Explorer นะคะ Explorer ไหนวะ ES File Explorer นะฮะ พิมพ์ชื่อมอดชื่อว่าอันนี้อะไรมอดนะฮะ กดแตกไฟล์ฮะ กดตรงนี้ค้างไว้ฮะกดตรงนี้แตกไฟล์ไปที่ตกลงฮะ นำเขียนทับทั้งหมดฮะ โอเคพอเขียนทับเสร็จก็เนี่ย แต่แล้วก็ไปเข้า BlockLauncher ฮะ พอเข้าบล็อก เป็นไรวะ อ้าวหลุดอีกแล้วอ่ะ แล้วก็เป็นถ้าไม่หลุดก็เดี๋ยว อันนี้มันหลุดของแท้เลยนะครับ ก็รอแป๊บนึงกำลังเข้า BlockLauncher นะ โอเคนะ เอาแล้วครับ ทำไมจอขาวขนาดนี้วะ โอเคมาแล้ว รอแป๊บนะครับรอแป๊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 บ เนี่ยเข้าไปที่นี่ฮะ Texture Pack ตอนแรกมันจะไม่มีเลยนะเข้าไปที่ลิงก์ที่เรา เก็บไว้นะฮะเนี่ยแตกไฟล์เข้าไป เสร็จแล้วนะฮะอ่ะเด้งหลุดเฉยนะ ไม่รู้เป็นไรฮะ BlockLauncher ผมเป็นไรไม่รู้ฮะ
สนุกดี
โอเคฮะแป๊บนึงครับ
สายชาร์จใครเอาออกไปไว้ตรงนู้นเด็ดนี้
แป๊บนึงครับแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ มาเข้า โอเคครับผมจะบอกว่านี่ครับเข้าที่มอดไอ้นี่นะตอนแรกมันจะไม่มีนะ กดเข้าไปที่นี่ แล้วเข้าไปที่ดาวน์โหลดอันแรกฮะ แค่นี้ฮะเราก็จะได้สนุกกับมอดแหวนวิเศษแล้วนะ ก็ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยครับแค่นี้นะครับ